เนี่ยสะพานมือแล้วก็ต่อไปบาน่าอีก
เย้
นี่ไง อุ้ยมาไกลมากเลยนะเนี่ย
พี่น้ำถ่ายสะพานมือแล้ว
สูงมากเลยอ่ะ
เนาะ
หน้าป้ายชาแล้ว
สูงกว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่วะ
พันเท่าไหร่ไม่รู้อะ
เออเอกถ่ายตรงรูปสะพานมือข้างล่างเนี่ย
สูงกว่าน้ำท่วมอีก
น้ำเนี่ยถ่ายสวย
พักตรงนี้อีกเหรอสิ
เดี๋ยวจะมีต่ออีก
ยังมีไปต่ออีกเหรอ
ก็ไปบาน่าไงอันนี้ตรงสะพานมือ
โอ้ โห
เบรกกับยกล้อ
โหตอนเข้ามาแม่งสุดๆ
หวาดเสียว
สะพานมือยักษ์
เหรอสะพานมือยักษ์เหรอโอ้โหเป็นไง
ก็สูงอ่ะสูงมาก เดี๋ยว
โอ้อากาศดีนะครับ สะพานมือ
เดี๋ยวแต่ไม่ได้เดียวนะ
ไปก่อน
ส่วนอันนั้นหมอกหรือควัน แก้มต้องเพิ่มเครื่องอีกเครื่องนึง
ฝุ่นก่อสร้าง
ฝุ่น
ฝุ่นก่อสร้าง
ไปอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ
เอ้ยน้องอิงจะลงบันไดก็ได้ลูก ทำคล้ายๆดิสนีย์อ่ะดูแล้ว
โอ้ย สวยเนาะน่ารักอ่ะ
เอาจริงอะ
ใส่กระเป๋าไว้สักใบเผื่อหลงทางเมืองดิสนีย์อ่ะดูตอนนี้ยัง
นี่ทางนี้จริงอะอะไรอะ
เอาจริงไหมครับแม่
ไม่รู้เลย
แบบนี้มัน
มันใหญ่มากนะที่กำลังจะทับเพิ่มเนี่ย
สวยสุดยอด แล้วเขาให้รถ
เนี่ ยทีเนี้ยถ้าเดินเพ่นพ่านจะปล่อยไว้เนี่ยแล้วลงคนเดียว
เขาให้รถขึ้นมาได้
อืม
ไหนประเทศที่ไหน
อืม
ให้ใช้ภาษาใบ้กว่าจะกลับถึงโรงแรม
อากาศเป็นไงบ้างอาการ
มัน
สั่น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 
เออดีมากเลยครับ อากาศดีอากาศดี
อากาศดีนะ
ถือว่าสุดยอด
นี่กำลังทำอีกนะเนี่ยกำลังทำปรับปรุง
เออดูภูเขาเนี่ยภูเขา
โหดูสร้าง
น่าจะสวนน้ำอ่ะ
ขึ้นแบบ
ดูแล้ว
ดูในนี้เป็นรูปคน
สุดยอดเลย ครับ ตอนนี้เราก็นั่งกระเช้านะกระเช้าของ
เฮ้ยมันเหมือนแต่ง
ซันเวิลด์บาน่าฮิล
เสียวตลอดทางอะตอนขาขึ้นอะโอ้โห
เสียวอีกแล้วนะ
เอาแย่
ถ้าเรามาเที่ยวเวียดนามนะก็ถือว่าต้องมาจุดนี้เลย
จะต้องมา
อืม
ตรง
น่าจะเป็นไฮไลท์มันคือ
แค่ใกล้ๆใคร
อืม
บาน่าฮิล
บานาน่าฮิล
กระเช้า
ไอเชื่อ
แต่บานาน่าฮิลไม่ใช่ไฮไลท์ไฮไลท์คือกระเช้า
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม เหรอ เหรอ
โอเคเจอกัน
โอเค มีไทยมาร์เก็ตอยู่ข้างบนด้วยครับร้านอาหารไทย เดี๋ยวต้องนั่งกิน มันเดินถือเดี๋ยวมันเดินถือโอเคถูกใจนะ ให้น้องลองชิม
อย่างเงี้ยหาที่นั่งไหม
ต้องไปต่อคิวลูก เขาปิด เออ ยิงไปไหนเนี่ย ไปแล้วนะครับ ไปไหนกัน ดูดิว่ามีตัวอะไร เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆก่อน เนี่ยยิงเนี่ยลูกนี่ แม่ยิงเอายิงจุดเขียวลูกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ยิงจุดเขียวลูก อากาศตอน6 โมงนะ ตอนนี้เนี่ยก็คือ เพื่อนๆดูดิ หมอกลงนะ โอ้ สูงอะนะหมอกมันขึ้นนะ เพราะไงเฮียกรบ้านทุ่ง นอนตึกไหนล่ะเฮียกร อ๋อเบอร์5เบอร์8
รวยไม่เลิกรวยไม่เลิก
เบอร์8หรือไม่เลิก ไป
ความลับ ไม่เห็นจะมีเกิดขึ้น นั่นไงความลับ
ไฟสวยนะ เป็นปราสาทเลย จะไปไหนอุมาพรมานี่
ไปไหนอีกอ่ะ
เอาเอกก็จะกลับ เอกจะกลับห้องไม่ใช่ห้องอยู่ทางนี้
ห้องเราอยู่ทางนี้
บรรยากาศโอ้โหได้เลยนะครับ ตึก สวยเลย <laughs> ตอนนี้อยู่ข้างบนนะ
บนไหนอ่ะ
ฮะ
บนไหน
บนหลังคาโลก <laughs> บานาฮิลนะครับใช่ไหม
ว้าว แมนแมนแมน
ตอนนี้อยู่ลานเบียร์นะดูลานเบียร์นะ ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ ชนหน่อยชนหน่อย ตอนนี้อากาศโอ้โหน่าจะเท่าไหร่วะอากาศ มันสูงด้วยไงหมอกเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ10
น่าจะประมาณ13หรือ 14
กว่าองศา
อ่า
ข้างบนนี่มีแต่คนไทยนะเนี่ย ที่นั่งอยู่ในคนไทยทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆไอ้นี่เนี่ยก็คือไม่ได้ใช่คนไทยเนี่ย
เวียดนามครับ เวียดนาม
ออกมาจากบ้านใหญ่
เพิ่งมาได้3 วัน
ไม่ได้3 วันอ่ะ
ใช่ครับ
ก็เนี่ยข้างบนเนี่ยน่าจะไทยหมดเลยเนี่ย ตอนนี้เป็นลานเบียร์ข้างบนเขานะเปิดลานเบียร์ นะครับ
เยอะมองเยอะ
ฝั่งนู้นนี่คือไม่ได้เมาเบียร์นะเมาดิบนะฝั่งนู้น
ว่าจะไปเข้าแก๊งอายุไม่ถึงเขาไม่เข้า
ไป โอ้ยหมอกลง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 อยู่นะดูหมอกลง
ได้อยู่
เป็นไงครับ
ไปเลยก็ได้
ตอนนี้กำลังลงจากบานาฮิลแล้วนะครับ
บังหัวสิลูกบังแดด
เสียวแวบ
เสียว
เป็นไงครับข้างบน
ขาเขือสั่นพับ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 เลย
โอ้
ข้างบนก็สุดยอดวิวดีบรรยากาศดี
หนุนสะพานมืออยู่ข้างบนหน่อย
ที่นี่น่าจะเป็นไฮไลท์สุดแล้วนะมาเวียดนามเนี่ยเวียดนามกลางนะครับ
มั้ง
เออ
อยู่ข้างหลังให้เพื่อน
ไม่เห็นน่ากลัวเลยถ้ามาแล้วต้องขึ้นไปหลายรอบมันจะไม่น่ากลัวใช่ครับ
จริงเหรอ ก็นั่งนานอยู่เหมือนกันนะครับ15 นาทีแล้วเอฟกี่นาที
เกิน
ประมาณ20
20 นาทีนะ
เกิน
เย้ได้เวลาสนุก
คนสร้างเขานี่ก็สุดยอดเลยนะ
3
วิวนี่แม่งโอ้โห
2
แล้วคิดดู
ไม่
1
ผมไม่กล้าหันหลังอ่ะดูไหม
พนักงาน ต้องขึ้นลงทำงานทุกวันเนาะ
ไม่แล้ว
พนักงานของเขาอ่ะ
นะ
ตอนขึ้นมามันเหมือนมันดุนขึ้นตอนนี้มันลงไงมันไหลลงไหลลงไหลลง
ก็เดี๋ยวเราไปนอนที่ไหนอีกวันเนี้ย
เว
แวะ
เว
เมืองเว เวใช่ไหมเดี๋ยวไปนอนเมืองเวแล้วก็กลับแล้ว
เออ
บ้านทุ่งตะลอนเที่ยว
ตรงนั้น ตรงนั้นจะไปสายไหนอ่ะ
เรามาตะลอน
ตลอดเที่ยวอิน
นะ
โอ้ยหลายวันอะ
เวียดนาม
ต่างประเทศ
ตะลอนทัวร์
เป็นไงบ้างยาย
ตา
สบายมาก
สบายมาก
ด่า
เดิน
ป้าเป็นไงป้า
เสียว
หน้าตาไม่หน้าหมดเสียวนะ
ลุงนี้
ไม่เสียวเลยครับ
ลุงนี้
นะ
ลง
ก็ลองมาเที่ยวกันนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวไป
แม่อดเลยอะครับ
นั่งเรือแม่น้ำหอมนะจริงเรามาอยู่เมืองเว้แล้วนะครับ
เขาไม่มีเจ็ตสกีอ่ะนิ่งๆแบบเนี้ย
เมื่อกี้ไปเดินตลาดกัน โอ้โห คนวุ่นวาย
ไม่ให้เช่าไงมีแต่เรือ
ไปดู
เว
บรรยากาศบนเรือดีกว่าบนแม่น้ำดีกว่าแม่น้ำอะไรแก้ม
HUA เว
แม่น้ำหอมนะ
คนไทยชอบวอแหวนเวเว
นั่งเรือมังกร ไปดูบรรยากาศพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศนะ เมืองเว้ เมืองเว้ใช่ไหม
เมื่อกี้อยู่แถวแถวไอ
เมืองเวนะเมืองเว
ภาพอ่ะ
เห็นไหมเรือไกลๆนี่ไหมครับนั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะนั่งเรือนะล่องดูบรรยากาศนะครับ แม่น้ำหาน
ไม่ใช่แม่น้ำหอม
อ๋อหอมแสดงว่าฟังอยู่นี่
ใช่
<laughs> บรรยากาศบ้านเมืองเขานะครับโอ้รถลาฝักไฟ
เขาก็จะเทศกาลตรุษจีน
นี่เดี๋ยวมีน้องๆ พี่เขาบอกว่าน้องนักศึกษาใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ชินนี่นักศึกษาใช่ไหม
น้องเขากำลังขาดค่าเทอมอยู่ครับผม
เดี๋ยวพี่ชินจ่ายค่าเทอมให้นะ
ฮะอะไรนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นแก๊งบ้านทุ่งแล้วนะครับดูนั่งกันหน้าสลอนเลย
อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะ
นะโอ้โหดูแต่ละคนสลอนเลยนะ โอ้ อันนี้การแสดงนะครับแต่ดูการแสดงบนเรือนะแม่น้ำฮานนะใช่ไหม
อ๋อ ไม่แม่น้ำหอม
ไม่ใช่ครับแม่น้ำหอมครับผม แม่น้ำฮานอยู่ด้านใน
ให้เราจำได้เลยดานังนี่แม่น้ำหอมนะโอ้โหนี่กลางแม่น้ำมันนั่นแหละ โอ้โห ชิลอยู่นะ <laughs> ดอกไม้ก็มา ยายไป
น้องครับเชิญมาเต้นนะครับผมเรามาเต้นกับน้องๆเขาได้เลย
เอ อ ไปเจ๊ไปหน่อยแล้วเค63มาหน่อย แหวนออกมาแหวน มา
ไป
เออ
ถ้าไม่ว่าไปลอยกระทงไม่มีคู่เลยนะ
ให้ความร่วมมือเขาหน่อยแล้วไอ้จิตมา ไปสาวๆเนี่ยไปเลยไปเป็นเพื่อนพี่เอ๋เขาหน่อยดาวไปดาวไป หน่อยอย่าร้องนี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้บังคับไม่ต้องร้องใหม่แค่นี้เอง มาเที่ยวอย่าไปซีเรียส หน้ามันจะร้อง เจี๊ยบทำหน้า
เรือ เราอยู่บนเรือเจ็ด
เจ็ด ไอ้จิตลำวงจิต ไม่ใช่แบ็คพิงค์นะ ใหญ่ อาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะครับเมืองเว้ การแสดงโชว์ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เมืองเว้กลางคืนมาดูสีสันเมืองเว้หน่อยใช่ไหมบ้านทุ่ง ตลอดเที่ยว ฮะเป็นไง โอ้ ฮะ
Banana Power
เดี๋ยวให้ชินเขาช่วยดูให้ ก็แบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะ สบายๆพวกพี่กรณ์เขาเดินเข้าไปข้างในกันเนี่ย เจ็บถือพี่ถือ ผมว่าอารมณ์น่าจะเหมือนข้าวสารบ้านเรานะถนนข้าวสารนะ ประมาณนั้น แตกต่างกันตรงที่
วัยรุ่นเยอะมาก
อันนี้วัยรุ่นเยอะมากนะครับเพราะ น้องไกด์เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยก็คือ น่าจะเป็นแหล่งเลยทางเส้นเลยนะครับก็มีของคงของขายด้วย นี่ วัยรุ่นเวียดนามนะครับเด็กๆทั้งนั้นเลยนะ นี่ครับบรรยากาศ เว้ เนี่ยเขาเห็นนักท่องเที่ยวเขาคุยดีนะเมื่อกี้เนี่ยผู้ชายเนี่ยเขาทักทายดี ผู้ชายนั่งอยู่ตรงนู้น โอ้นี่ครับนี่เราเจอคนไทยนะครับ แก๊งไหนยังไม่รู้เลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยทำความรู้จักกันอีกทีนึง
เว มาดู
แวะ
เว
<laughs> เป็นไงู
ด วัยรุ่นเวียดนามหน่อยดูวัยรุ่นเวียดนามก่อนดูวัยรุ่นเวียดนาม
วัยรุ่นเวียดนามหน่อย โอ้เป็นไงแจ๋วป่ะ โบ๊ะเลย
ถูกใจรู้งี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เหรอไม่มี
ไม่มี
อ๋อไม่มี
ดูสมาชิกเรา
นี่สมาชิกบ้านทุ่งสมาชิกบ้านทุ่งยกแก้วหน่อยยกแก้วหน่อย
เรารีวิวเบียร์หน่อยรีวิว
วันนี้บ้านทุ่งเรามาเยอะนะครับนะฮะ
ถือเฉยๆ
มาดูบรรยากาศเวียดนามหน่อย
หมดขวด
เมืองเวนะ
เบียร์เขาบอกว่าเป็นเบียร์เก่าแก่
มีทุกเมืองทำเบียร์กินเอง
ใช่ใช่ใช่
นะ
ถ้าเรามาเวียดนามอย่าลืม นะ
เมืองนี้
มาเมืองแหวะ
เว
อ๋อเวีย
ไปดูหน่อยนี่ผับไฮโซนะเขาว่ามุมนู้นนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวส่งเมียก่อนเดี๋ยวกลับมา
อ้าว สรุปมันมาหรือไม่มาเนี่ย
ก็เป็นถนนย่านสถานบันเทิงของ
มีคนมานี่
เมืองแว้เขานะครับเมืองเวเขานะครับ อารมณ์เหมือนนะ ถนนข้าวสารบ้านเรา ฮะ เดี๋ยวเจอถนนข้าวเหนียว
แต่ขนมข้าวเหนียวเข้าไปที่อึ้งกว่านี้
อันนี้น้ำมะพร้าวสดเหรอครับ
ได้มะพร้าว
น้ำตาลสดครับน้ำตาลสด
น้ำตาลสดที่นี่เขาหวานนะรสหวานทานง่ายนะ
ง่ายๆครับ
ตานี่เยิ้มเลย
20,000ครับ 20,000 20,000
20,000โหมึงกินเบียร์ขวดละ20,000เลยเหรอ
น้ำตาลสด
20,000 บาท
น้ำตาลสด
อ๋อน้ำตาลสดเดี๋ยวดูผับ แท็กซี่นะครับแท็กซี่ก็กลับที่พักเรานะครับ ที่นี่ที่ถ้าไม่ใช้แต่เนี่ยไม่ใช่เวียดนามนะครับ ต้องบีบ
ถ้าบ้านเราล่ะเป็นไง
บรรยากาศ แต่บ้านเราบีบได้ครับ
แล้วเป็นไง
บีบไปนะไม้เมยอาจจะลอยมานะฮะแต่ที่นี่ไม่บีบไม่ได้นะต้องบีบ นี่ครับแยกวัดใจครับตัดเลยครับ
นี่เมื่อกี้เรามาลงตรงนี้ใช่ใช่ใช่เรามาลงแยกนี้
เออนี่แยกนี้แยกนี้ใช่ใช่ ไม่เรานั่งเลนซ้ายเรานั่งพวงมาลัยซ้ายมันก็จะดูแบบมันงงๆนิดนึงอะนะ
ก็ดูแบบแปลก
ดูน่ากลัว
ก็ไม่หลบอ่ะ
มันจะฟังเหรอ
เออไม่ใช่หมายถึงว่าเขาบีบแต่แล้วบีบเปิดไฟสูงนั่นน่ะ
ๆไม่รู้จะลงยังไง โจนเขาเดินลัดกันมาทางไหนอ่ะ
มึงว้ากูชนแหลกแน่
ไม่มีไฟอะไรเลย
ไม่มีไฟเลยเลยโอ้โหแบบเวียดนามนะครับ นี่เวียดนามโอลี่นะครับโอ้โหเฮ้ย
ได้ ฮะ
อะ
ไม่เขามาก่อนเราอยู่เรา
เขาออกไปนานอยู่นะ
เช้านี้ก็เป็นวันเดินทางกลับแล้วนะครับแต่ก่อนจะกลับเนี่ยเขาจะพาเรามา ดูพระราชวังนะครับแต่ว่าพระราชวังเนี่ยก็คือปิดปรับปรุง ก็มานั่งรถเขาเรียกรถอะไรนะป้า
สามล้อ
ฮะรถชิคาโร่ ชิคาโร่ใช่ไหมก็เป็นรถสามล้อนี่แหละนะครับ โอ้ ไปดูบรรยากาศ นะครับ เมืองเว้ตอนกลางวัน เขาก็พาเราไปนั่งรถอะไร
รถอะไรซิกโล
ชิคาโร่เหรอ
ไม่ไปจับค่ะ รถซิกโลคือเอาหน้านะ
เอาหน้าคือ คนนั่งอยู่ข้างหน้าใช่ไหม ปืนใหญ่ อันนี้ปืนใหญ่อะไรเอาห้อง อันนี้ปืนใหญ่อะไรเนี่ย ปืนใหญ่อ่ะ
ใช่ครับ
นี่มันแต่ไม่ใช่เขตพระราชวังใช่ไหมเนี่ย
นี่แหละฮะถือว่าเข้าเขตแล้วระวัง
เนี่ย นี่เขตพระราชวังใช่ไหม
มันเป็นกำแพงสองชั้นเลย
อ๋อ นี่ข้างในเขตพระราชวังนะครับ โอ้ป้อมปืนใหญ่อยู่นู้นนะ
แม่ผูก
ครับ
ไว้สำหรับแถวทหารหรือเปล่าครับ
ก็น่าจะใช่แหละน้อยไว้เดินสวนสนามน่ะ
ข้างบนนะครับเขาจะมีการแบ่งชัดเจนเลยฮะตรงกลางสีเหลืองจะเป็นของอำนาจมหากษัตริย์เท่านั้น นะครับผมนะครับ
แล้วก็
กะโล
แก๊งบ้านทุ่ง <laughs> ตอนนี้เรา นั่ง ซิกโลนะซิกโล
Yes, sit low.
ซิกโลนะครับอัน นี้
Sit low and Vietnamese.
ซิกโล อ๋อก็
Very good.
เป็นไงลูก <laughs> สนุกไหม ก็ นั่งรถ ชมเมืองนะครับเป็นรถ สำล้อปั่นบ้านเรานี่แหละนะครับ ดูบรรยากาศ นะครับ
โคตรซิ่งเลยอ่ะ
โอ้โหแซงว่ะเฮ้ย
แซงเว้ยแซงมาสองคันสามคันแล้ว
<laughs> จริงอ่ะ เออ
อ้าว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 ซิ่งซิ่งซิ่งเย้
แซงมาแล้วนะครับคันหน้า
Bye bye.
<laughs>
Okay, very good.
ว่าไงป๋า กรบ้านทุ่ง <laughs> มันนึกต้องไหมแม่ เฮ้ยเขาปั่นไหวไหมเนี่ยคันเนี้ย <laughs> เฮ้ยมือกลางร่มเลยนะ โอ้โห เอาไปเลยโอเคตามคนนี้ไปเลยไป
Okay.
โอเค เดี๋ยว
Okay.
คันสุดท้ายเลย เดี๋ยวเราคันท้ายเลย ไม่เป็นไรเราถ่ายคลิป
Okay, keep, keep, keep.
โอเค
Wow, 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 wow.
โอเคพอไปเลยไปเลย
Okay.
ไป let's go
โอ้แม่แซงไปแล้ว
ไม่เป็นไรลูก เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก่อนกลับ
โอ้ที่ว่าสุด
แหวกนะ เกาหลีมาเที่ยวเหรอ นี่มันแต่มือพ่อ โอ้โห เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ ข้างล่างก็เป็นทะเลนะครับ โอ้ นี่นะครับเจ้าแม่กวนอิมอยู่ตรงนี้ ฮะ ใช่หมอกมันขึ้นน่ะ สวยนะ ใช่ ก็ เขาไล่ออกจากประเทศแล้ว เพราะว่าคือแก๊งนี้ไปเนี่ยก็คือว่าอยู่ประเทศเขานานไม่ได้เขาไล่กลับนะครับก็ ผมว่าเวียดนามเนี่ยก็คือเป็นประเทศที่พัฒนาได้เร็วนะครับหลังจากที่เขาเปิดประเทศนะครับก็ประมาณ47ใช่ไหมน้อย
47 ปี 47 ปี
ก็หลายๆสิ่งหลายอย่างบ้านเราไม่มี มันก็เหมือนหลายๆสิ่งหลายอย่างของบ้านเขาที่บ้านเรามีแล้วเขาไม่มีเหมือนกันแต่ดูแล้วเนี่ยก็คือหลายๆอย่างก็ มหัศจรรย์นะมีหลายๆที่ที่น่ามาเที่ยวแล้วก็ค่าเงินไม่แพงด้วยเราไปที่ไหนมาบ้างนะ
ดานังเมืองดานัง
ดานัง ดานังนะฮอยอันฮอยอันฉันรักเธอใช่ไหม
บานาฮิล
บานาฮิลแล้วก็
บานายูนี่ก็คือ unseen นะ
เมืองเว
เมืองเว
แล้วก็เมืองเววะ
กว่าเวนะครับ ลองมาเที่ยวกันดูนะเพื่อนๆยังไงถ้าชอบให้กดไลค์นะถ้าใช่ให้กดแชร์ถ้าจะให้แน่
กดกระดิ่ง
ฮะกดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยกับบ้านทุ่งตลอนเที่
ตอนเที่ยว
ยวโอเคแพนไปที่หลัง หันไปทีเอาย้ายเย่เลยเย่เลย ไปเจอกันทริปหน้าครับผม